ไข่ครับก็มาถึงในคู่นี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นคู่ที่สามของรอบที่สองนะก็จะเป็นคุณก้องนะครับครับคุณดานั่นเองนะ
ในรอบที่แล้วคุณก้องไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือเท่าไหร่
เออหนุ่มน้อยมากความสามารถนะคุณก้องกับหนุ่มน้อยมากชื่อนะคุณดาจะมาสู้กันใช่ไหมครับคุณบูมคุณก้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่าลองคิดว่าจะเป็นยังไงครับเนี่ย
เธอเลือกตัวได้เลยครับ
น่าจะตรึงมือระดับนึง
ก็ผมว่าผมว่าคุณดาน่าจะชนะนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
แต่เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้คุณก้องเอ่อไม่สามารถดึงความสามารถของคุณก้องออกมาได้นะครับเราเลยไม่เห็นคุณก้อง
พูดพูดไปเรื่อยเลย
พูดง่ายๆคือกระจอกนั่นแหละครับ
<laughs>
<laughs>
เราเลยไม่ได้เห็นคุณก้องโชว์เท่าไหร่นะ
อ๋อ
แต่ดูดูแล้วเขาก็เขาเขาน่าจะแพ้คุณดานะเพราะคุณดานี่โชว์ความสามารถไปเยอะอยู่ในรอบที่แล้ว
เออวิจารณ์ไม่หยุดเลย
อืม โชว์เต็มที่สุดเลยครับ
เงียบเงียบครับเงียบเงียบเงียบเลยครับคนดูเงียบนะครับ
ตอนนี้ทั้งคู่ลงมาถึงสนามแล้ว
ขออภัยสำหรับเสียงฝนครับ
คุณก้องก็ได้อาวุธก่อนนะ
เพราะที่ที่สนามแข่งที่ตอนนี้ฝนตกนะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังเล่น วี อาร์ อยู่แต่ฝนตกนิดหน่อย
ใช่ครับฝนตกเลยอาจจะติดเข้าไปอยู่ในโลกของเกมนะ
นิดหน่อยถึงปานกลางฮะแต่เดี๋ยวผมจ้างออกไม้มาต่อยฝนนะ
นิดหน่อยครับ โอ้โห
สุดสุดยอดเลยครับสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มาดูเกมต่อดีกว่า
ครับผมเนาะเอาเรื่องมาไกลแล้ว
โอ้โหคุณ
โอ้เขา
โอ้โห
คุณดาก็ล่วงไปก่อนนะฮะ
ตายแล้วคุณภาคไม่ทำงานเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ตายแล้วเฮ้ย
ระหว่างระหว่างที่คนพากย์แทมมั่วไปคนดาก็ล่วงไปแล้วครับผม
ใช่ครับผมนี่คุณความจริงพูดสิก็เป็นเด็กเด็กปั้นนะ
คุณก้องก็โชว์ทักษะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะถ้าไปเจอกับพวกตัวเต็งจริง
เด็ก เด็กปั้น skill ของคุณบอสเหรอครับ
ฮะเปล่าเด็กปั้นจักรยานครับ
ๆอันนั้นปั้นฮะอันนั้นปั้น
อ๋อ
โอเคครับผม
อ๋อดูเกมต่อดีครับมันจะร่วงอีกรอบแล้ว
ดูเกมต่อครับตอนนี้โอ้คุณดากำลังจะเสียรายที่สอง
เหมือนจะยิง
คุณดา
แล้วในขณะที่เรา
ตัวเสร็จ
โดน
กำลังพร่ำ
แล้วสอง
ดุดันมากครับแต่ผู้สินก็ยังโง่ตกไปอยู่ดีอะ
มั่ว เฮ้ยผู้สินหล่นไปเองครับผู้สินโอ้คุณดานี่ดวงกันด้วยอะไรครับสมแล้ว
เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับโอ้โหไม่
เออ
ใจเย็น
ไม่น่า
เป็นอะไรที่
ครับใจเย็นครับอย่าด่า
ไม่น่า
คนปกติไม่น่าทำได้อะ
ครับอย่าด่า เก็บกดเกินนะครับเก็บกดเกิน
ไม่น่าตกเลยครับ ไม่น่าตกอะจะตกไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับ
อืมถือว่าทำให้ตัวเองเสียเปรียบขึ้นมากเลยครับ
โอ้
ไม่น่าเลย
โยนธนูทิ้งตะต่อยว่าวฮะโอ้
โอ้แต่ตอนนี้ครับโอ้โหบีบอยใส่คุณดากระเด็นออกไปแล้วนะครับ
บีบอยถึงกับตัวปิวเลยฮะน่าจะโปรนะคนนี้
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
โปรโตกฮะ
ผมว่าเชิงของคุณก้องภูสินก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าไปเจอกับคุณกันก็น่าจะโดนโดนนวดเป็นแป้งเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาใส่สีขาวมานี่คือเตรียมโดนนวดเลยครับ
ผมว่าไม่ ใช่เขาเตรียมโดนนวดเลย
เป็นเป็นยีเลยฮะ
อืมครับคุณดานี่ยังไม่เอาจริงครับเขาจะเอารอบสองรอบสามครับ
ใช่ครับเขาจะตีขึ้นมาในรอบสอง
ใช่ครับเขาก็จะ warm
เขาจะวอร์มนะ
เขาก็จะ warm ไปก่อนนะเขาจะเล่นผ่านเกมรอบอะ
แต่คุณภู แต่คุณภูสิทธิ์ก็พยายามรีบรีบเอาจริงครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวกลัวตาต่อไปสู้ไม่ได้เลยต้องรีบเอาจริงตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ นรกไม่จำครับ
ใช่นะเพราะว่าฝีมือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าอย่าด่าพิธีกรเลยฮะ
โดนโดน เพราะว่าพิธีกรยันด่าคนแข่งฮะเดือหยิบดาบไม่ทันฮะดูดูแบบอืมสุดยอดมาก
พิธี ใจเย็นครับใจเย็นต้องเป็นกลางครับพิธีกรต้องเป็นกลาง
อืม ผมดู
อ๋อเป็นกลางต้องเป็นกลาง
นะตอนนี้แข่งกันปลาใหญ่เลยครับจังหวะ
ตอนนี้โอ้โห
ทั้ง
แลกกันแลก
นี้
คู่ปาอาวุธใส่กัน
กันเอาแต่ว่าคุณภูสินเก็บอาวุธไม่ได้
แต่คุณการยังเก็บได้ครับไม่ใช่คุณการคุณดา
โอ้โหคุณดาเก็บได้คุณกันคุณดาเก็บได้คุณภูสินเก็บไม่ได้นะครับโอ้โหไม่ไหวเลย
อย่าอย่าอคติครับอย่าอคติโอ้ยคุณผู้ติดต่อยอะไม่มีอาวุธก็โหดได้ฮะ
อย่าอย่าอคติครับอย่าอคติ
โอ้โหโดนฟันแล้วฟันคุณดาเก็บไปโอ้โห
อืมไม่ธรรมดาโอ้โหดาบฟันแล้วคุณดาโดนดาบไหมยังรอดอยู่
ยังไงยังไงจะรอดกลับมา
จะตายเลยหรือเปล่า
ยังรอดอยู่ผู้สิงจะโกยคุณดาที่จะคุณดาอยู่ข้าง
ไหมรอดกลับมาคุณภูสินไม่ โอ้
คุณผู้สินก็เกือบจะร่วงที่เดิมนะเมื่อกี้
บนหัวตัวเองแท้ๆนะครับ ใช่ครับผม ดูเหมือนว่าคุณดานี่จะตกที่นั่ง
ตอนนี้ยังไง ตาขยับ
ลำบากนะ
ผมผู้สินจะคาราเต้ขึ้นหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยครับ
นี่ไง
จบไปแล้วนะ
เป็นชัยชนะที่ไม่น่าเชื่อของคุณภูวสินฮะ
เนี่ยนี่ก็อคติเกินนะครับ
เออเป็นชัยชนะที่เหลือจะเชื่อนะ
ไปแพ้เขามาแล้วอคติใหญ่เลยนะครับ โอเคครับจบไปแล้วสำหรับรอบแรก โอเคนะครับก็มาสู่รอบที่สองกันแล้วให้ผู้เล่นทั้งสองเลือกตัวแล้วกดดาบเลยนะครับ
อาจจะ
ครับ
โอเคนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าพวกเขาจะสู้กันในด่านไหนครับ
มาดูการล้างแค้นของผู้กล้าสายดานะ
ผู้กล้าสายยามาจบที่ด่านอโพคาลิปนั่นเองนะจะมาดูกันนะครับว่าคุณดาจะพลิกสถานการณ์ได้เหมือนตอนแข่งกับคุณม่อนหรือไม่
จะโชว์ฝีไม้ลายมือยังไงฮะ
ใช่ครับผม น่าจะอาจจะตึงก็ได้นะเพราะคุณดาที่เขา อาจจะมาเอาจริงรอบนี้นะ
อาจจะยังไม่ชักดาบออก
ใช่ครับผมแต่เขาไม่มีดาบ
เปิดเปิดมาครับคุณดา ต่อยภูสินครับภูสินแทงว่าวไปหลายทีอยู่เอาแต่ก็โดนเยอะอยู่
อะไรครับเนี่ย
โอ้โหฟาดเยอะ
คุณดาก็พยายาม
ฟาดเยอะเลยนะ
เป็นการเป็นการพลาดที่
จะคอมโบใส่ฮะ
เหมือนอคติผู้เล่นนะฮะ
เป็นกลางครับผมเป็นกลาง
ไปแพ้เขาไม่จำเป็นต้องอคติเขาก็ได้นะครับ
ผมเป็นกลางครับผมเป็นกลาง
อืม
มาครับคุณดาได้ดาบใหญ่แล้ว
ดาบใหญ่ครับดาบใหญ่
เอาละครับจังหวะนี้เป็นไงแล้วผมว่าจังหวะนี้คือคุณภูสินโดนรัวๆเลยครับ
อย่างเงี้ย
โดนท่าล่าง
นี่ครับ
ไม่สามารถต่อกรได้เลย
ที่คุณผู้สินสอนคุณดามาเองด้วยนะครับ
นี่นี่นี่คือ หนึ่งในตัวพลิกเกมของเขาเลยนะตัวสึนามิ
ใช่ ใช่ครับผมนี่ครับผมผู้สินไม่สามารถเก็บอาวุธ
นี่ครับโอ้โหโดนรัวๆเลย
ผู้สินเข้า
ได้เลยครับ
ไม่สามารถทำอะไรได้
มาเปิดไอ้ง่างเลยครับโดนสึนามิรัวๆ
โดนโดนท่าล่างที่เขาสอนคุณดามานะครับโจมตีใส่อย่างต่อเนื่องเลยครับ
โอ้
โคตรโคตร
โดนไปคิว
เสียชีวิตแรกนะ
โง่โคตร
แรกเลย
ใจเย็นครับใจเย็น
โง่เลยอ่ะ
เฮ้ยคน
ครับ
โคตรโง่
ดูใจเย็นครับคนดูใจเย็นใจ
คนดูเขาอย่าคนดูเขาใจเย็นครับ
โอ้ผู้สิน
เป็นคิวแรกของคุณดานะครับ
ไม่รีรอต่อยไปแล้วหนึ่งทีฟาดไปหนึ่งทีโอ้โห
โอ้โหสวนได้ครับตอนนี้เสมอกันที่สองต่อสองแล้วไลน์นะ
เห็นแล้ว เขาดูเหมือนเขาเก็บกดอ่ะเขาดูเหมือนเขาเก็บกดมากเลยคุณภูสิน
สถานการณ์กลับมาเท่ากันอีกแล้วครับผมเลือดเท่ากันชีวิตเท่ากันนะ
นอกนอกนอกจากคุณผู้สินที่ดูเหมือนจะกดนะครับเหมือนจะมีคุณบูมกับคุณกันเนี่ยที่เก็บกดกว่า
โอ้โห
นะตอนนี้ ผู้สินที่หยิบดาบขึ้นมาฟันอย่างต่อเนื่อง
คุณดาเสียเปรียบนิดหน่อยฮะเพราะว่าเลือดค่อนข้างต่ำแล้ว
เอาแล้วครับคุณดาหล่น
แต่รอดเลยหรือเปล่า
คุณดาตกลงไปโอ้โห
ไปแล้วครับเอาแล้วครับงานงานลำบากแล้วครับถ้าคุณดาพลิกไม่ได้เนี่ยเสียเปรียบน่าดู
ล่วงนะครับคุณดา ตอนนี้คุณดาเริ่มตึงแล้ว
คุณดาจะพลิกเกมได้ไหมอื้อหือตอนนี้เขาพยายามจะไปเก็บอาวุธแต่คุณภูสินสกัดกั้นเขาไว้ครับ
ใช่ครับผม
คุณ
คุณดา
ตอนนี้เขา
ผู้สิน
จะใช้ท่า
ได้เจ
ก็
สึนามิหรือไม่
สอดผู้พิชิตมาแล้วนะ
คุณดาใช้ท่าสึนามิในการทำ damage เหมือนที่รอบ
แต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะดูเหมือนว่าโดนผู้สินกันไว้หมดเลยครับ
ได้หรือไม่
คุณผู้สินก็พยายามตีดักไว้ก่อนนะ
ใช่ครับดักดักไว้จนคุณดาทำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย
ดักจนเริ่มเหมือนไอ้นั่นแหละฮะเออ
อืมดักดานเลยตอนนี้ไม่ใช่
ประจำไมลูก
ใช่ฮะ ที่ไม่ได้ดักเจ้า
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
เอ้
เอ
ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ คุณผู้สินจะปิดสกอร์เลยหรือเปล่าโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้ แต่ว่าโอ้โหคุณดาคุณภูสินน่า
โอ้โหเนี่ย ตึงจริงๆ
โอ้โหทั้งคู่
จะสามารถเก็บได้หรือไม่
รอดผ่าน
ว้าวครับอื้อหือจังหวะนี้คุณดาฟันไปครับ
สู้สู้กันอย่างสูสีครับจังหวะนี้แต่คุณคุณดาค่อนข้างเสียเปรียบนะ
เปิดครับจะใช้ท่าไว้
ท่าล่างที่คุณผู้สิทธิ์สอนไว้นะ
คุณท่าไม้ก็พยายามที่จะ ใช้ดาบปิด damage เลยหรือเปล่า
เหมือนจะยังไม่สำเร็จนะครับ
โอ้โหเกือบโดนนะผม
ยังครับยังยังดื้อครับ
คุณภูสินจะปิดสกอร์คุณดาได้หรือไม่โอ้
เขาปิด
ภู
โหปิด
ไปได้
สิน
ไปแล้วฮะ
แล้วครับโอ้โห
ฟาดลงไปที่เดิมเลยอะ
ไม่น่า ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เขานี่เข้มจริงๆนะฮะ
ว่าจะปิดสกอร์สองศูนย์ได้นะฮะโอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลย เป็น
อืม